ทุกคนวันนี้หมวยจะมาอัปเดตปากที่ฉีดฟิลเลอร์ไปครบ 1 ปีนะคะ พร้อมพาไปอัปเดตค่ะว่าไปฉีดอีกรอบหนึ่งจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยจะมาอัปเดตปากที่ฉีดไปครบ 1 ปีนะคะ พร้อมพาไปฉีดปากครั้งที่ 2 ของหมวยนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ปากที่ Classy Clinic ที่เดิมค่ะ ใครสนใจอยากดูรอบแรกที่หมวยเติมไปนะคะ สามารถกดลิงก์ข้างบนได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะสำหรับปากปัจจุบันตอนนี้นะคะ ถามว่ามันจำเป็นจะต้องเติมไหมอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้น เพราะว่าหมวยรู้สึกว่าฟิลเลอร์มันก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเหลือของฟิลเลอร์มันก็จะไม่เหมือนกันทุกคนนะ อยู่ที่การดูแลรักษานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดอะไรรวมๆให้ทุกคนฟังก่อนที่หมวยจะไปฉีดรอบ2นะคะ เดี๋ยวจะพาไปด้วยกันนี่แหละ อันนี้ก็เป็นปากที่แบบไม่ได้ทาลิปแล้วนะ ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้น่าเกลียดยังทรงสวยอยู่เลยอะไรอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหมแบบไปเติมทำไมนะคะ แต่ด้วยความที่เรานะคะ review ลิปสติกบ่อยมากๆนะ การทาปากเนี่ยมันก็ไม่สวยเหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่ฟิลเลอร์เนี่ยมันมีระยะเวลาของมันอะมันจะมีความแบบสลายไปตามเวลาของมันเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเทียบกับตอนฉีดใหม่ๆเนี่ยสลายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ หมวยก็เลยคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วแหละ1 ปีก็เป็นอะไรที่แบบพอดีในการเติมครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ส่วนตัวคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไม่มีอาการแบบเจ็บไม่อะไร คือไม่มีปัญหาเลยการฉีดฟิลเลอร์ปากเป็นอะไรที่แบบสำหรับหมวยอะเจ็บแค่แบบวันสองวันแรกนะคะ มีความตึงๆมากหลังจากนั้นก็คือชิลใช้ปกติ ผ่านมา1 ปีก็ปกตินะคะ ไม่มีการไหลไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าก่อนฉีดหลังฉีดแล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ เทียบให้ดูกันไปเลยเนาะว่ามันมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวหลังจากฉีดเสร็จนะคะ ก็จะมาอัปเดตทีนึงนะ หมวยจะมาฉีดโบหน้าผากนะคะ แล้วก็เติมฟิลเลอร์ปากนะ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องหน้าผากกันนิดนึง เมื่อกี้คุยกับคุณหมอจูนละ คือหมวยอยากได้ให้มันเป็น feel แบบคิ้วยกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองให้คุณหมอจูนทำให้นะคะ แบบไม่อยากให้มันมีความกดลงมา ก็เลยจะมีความแบบ วางแผนกันนิดนึงว่า จะเป็นประมาณไหนนะ สรุปแล้วปากนะ หมวยก็จะยกมุมปากนะคะ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าเก็บขอบปากให้ชัดขึ้น แล้วก็เติมปากล่างให้อิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉีดปากเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คุณหมอใช้ครึ่งซีซีนะ อันนี้คือแบบไม่ได้เต็มซีซีดีนะ เพราะว่าเนื้อปากเก่ายังมีอยู่นะ ก็ สวยงามตามท้องเรื่อง ไว้ใจ Classy Clinic สำหรับคนที่สงสัยว่าฉีดตัวไหนนะนี่ค่ะ หมวยฉีดปากตัวจูวีเดิมนะคะ ฉีดไปทั้งหมดครึ่งซีซีนะ แต่ว่าคุณหมออ่ะเอาอีกครึ่งนึงอ่ะไปเติมขมับให้ก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตอีกทีนึง อันนี้คือหน้าตาในกล่องนะ ทุกคนสามารถเอาเลขพวกนี้ไปเช็คได้นะ เดี๋ยวหมวยจะมาพูดรายละเอียดการเช็คอีกทีนึงนะ พอดีว่าเขามีวิธีการเช็คที่แบบมั่นใจแล้วก็ชัวร์มากๆว่าได้ของแท้ได้ของมีคุณภาพนะคะ มาอัปเดตปากหลังจากฉีดไป1วันนะคะอันนี้หมวยออกไปงานข้างนอกมานะ ก็เลยมีความหน้ามันๆนิดนึงนะ น่าจะเป็นเพราะว่าหมวยฉีดไม่เยอะนะ คือแบบไม่ถึง1 cc นะคะ ก็เลยไม่รู้สึกตึงมากนะ ไม่เท่ากับรอบแรกที่ฉีดนะอันนั้นจะรู้สึกตึงมากๆเลย อันนี้คือแบบสบายปากมาก สามารถทาลิปได้นะคะ แล้วก็มีรอยช้ำนิดนึงนะ ตรงที่ฉีดเยอะนิดนึงก็จะมีบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าหมวยยกมุมปากค่อนข้างเยอะนะ แล้วจะบอกว่าทาลิปสวยมากทุกคน มันดูอิ่มมากเลยทาเป็น gloss สีแบบใสๆอย่างเงี้ย ก็คือสวยแล้วอะทุกคน หลังจากฉีด1วันนะคะ คือสามารถทาได้เลยนะแค่ต้องระวังไม่ให้มันแบบกระทบกระเทือนรุนแรงนะคะ แล้วก็หมวยอาจจะเลือกใช้เป็นลิปที่แบบล้างออกง่ายอ่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเช็ดนะ ส่วนหน้าผากที่ไปโบท็อกมานะ ก็ยังไม่เห็นผลมากนะคะ ต้องรอ 1-2 อาทิตย์ก่อนนะ อันนี้ก็ยังแอบมีแบบ ร่องๆรอยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูอัปเดตไปพร้อมๆกันเนาะ ครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ มาอัปเดตกันตอนนี้ก็คือรอยต่างๆนะคะ พวกรอยชงรอยช้ำเนี่ยก็หายไปเกือบหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ มีเหลืออยู่บ้างนิดเดียวนะคะ ก็คือตรงนี้ตรงบริเวณมุมที่มันรอยช้ำหนักๆอะอย่างที่เคยดูก่อนหน้านี้นะคะ นอกนั้นก็คือหายแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างก่อนฉีดครั้งแรกแล้วก็ฉีดปัจจุบันค่ะ โดยส่วนตัวรู้สึกชอบทรงนี้มากกว่าทรงแรกอีกนะ อย่างทรงแรกนะคะ จริงๆก็คือชอบมากนะ แต่อันนั้นจะมีความแบบหวานๆนิดนึงทรงปากกระจับที่ชัดเจนนะ แต่อย่างทรงนี้นะคะ จะเป็นทรงปากที่มีความอวบอิ่มนะ มีความอิ่มทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ไม่ได้เน้นแบบความกระจับชัดมากนะแอบแวะไปทาปากเพื่อความสวยงามกันนิดนึงนะ แล้วก็จะมีการเติมขมับด้านนี้นิดนึงนะคะ เพื่อความ balance ของหน้านะ อันนี้คือไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แต่ก็บอกคร่าวๆเนาะ ส่วนหน้าผากนะคะ ครั้งนี้ที่ฉีดโบท็อกไปนะ จะบอกว่าเป็นการฉีดแตกต่างจากทุกครั้งที่เคยฉีดมานะ เพราะว่าหมวยอยากให้เป็นการฉีดโบท็อกที่ยังสามารถยกคิ้วได้อยู่นะ แบบยังแสดงความรู้สึกได้เลยแบบนี้คุณหมอเขาก็จะแบบทำการล็อกแค่ช่วงบริเวณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างโอเคเลย เพราะว่าไม่ชอบให้มันดูแบบหน้าแข็งเกินไปนะ จริงการฉีดโบท็อกนะทุกคนสามารถ request คุณหมอได้นะ ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณหมอนะคะ ว่าจะตอบโจทย์เราได้มากแค่ไหนนะ ที่ Classy คือแบบ ตรงเป๊ะตามที่ต้องการจริงๆนะเอามาพูดถึงเรื่องที่เคยเกริ่นไปนะในเรื่องของการตรวจสอบฟิลเลอร์นะคะ อย่างทุกคนรู้กันนะว่าทำไมการไปฉีดฟิลเลอร์แต่ละคลินิกเนี่ยมันถึงราคาไม่เท่ากันมีแบบถูกบ้างแพงบ้างนะคะ จะมาพูดให้ฟังคราวเนี้ยว่าการนำเข้าฟิลเลอร์เนี่ยส่วนมากก็จะนำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมมันก็ต้องมีการผ่านอย.ต่างๆนู่นนี่นั่น มันก็จะมีบางอันบางคลินิกนะคะ ที่เขาทำการหิ้วมาจากทางต่างประเทศ อาจจะเป็นทางเกาหลี แต่ว่าเขาไม่ได้ทำมาแบบผ่านบริษัทในไทยนะคะ อย่างที่ Classy เนี่ยเขาก็นำเข้าผ่านบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ผ่านทั้งอย.ต่างประเทศแล้วก็ยังผ่านอย.ไทยอีกด้วย มันก็เลยสามารถตรวจสอบได้แน่นอนกว่านะคะ วิธีตรวจสอบง่ายๆเลยคือเราสามารถเอาล็อตข้างกล่องของฟิลเลอร์ตัวนั้นนะคะ โทรสอบถามบริษัทได้เลย อย่างบริษัทที่ Classy ทำการซื้อขายนะคะ คือบริษัท Allergan ประเทศไทยนะคะ ทุกคนสามารถตรวจสอบได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ส่วนราคานะจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ปากจริงว่าเราเหมาะกับฟิลเลอร์ตัวไหนนะคะ สอบถามที่คลินิกดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครที่แบบชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยจ้า บ๊ายบาย